เป็นดนตรีเก่าๆเลย
ถ้าอย่างนั้นเขาคงยังไม่ได้เล่นจังหวะอะไรมากตอน
ความหมายก็ไม่ได้เศร้ามากใช่ไหมคะ
ไม่คือมัน ไม่ใช่เพลงเศร้าเลยความจริงอ่ะก็คือมันเหมือนดูแล้วแบบ
อ่าอ่า
เหมือนเพลงที่จะให้กำลังใจตัวเองให้สู้ต่อไปมากกว่าเหมือนแบบ
อืม อืม
ก็ถ้าจะอยากร้องก็ อดกลั้นซะ แล้วก็แบบ ก็มันเขาเรียกว่าอะไรนะเศร้าแต่มันไม่ใช่ว่าเศร้า จน จะแย่หรืออะไรแบบนี้คือแบบไม่ใช่ว่าดึงไปด้านเศร้าอะคือเหมือนแบบ
อืม
อยู่ในคืนโดดเดี่ยวเดียวดาย แต่ว่า เหมือนฟีลลิ่งมันยังเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ มีความหวังอยู่อะ
อืม
อะไรอย่างนั้นคือไม่ใช่ว่าแบบเศร้า
ลองแบบมีความสุขใช่ไหมถ้าร้อง
อกหักอะไรไม่ใช่เออใช่ร้องมันก็คือ
โอเค
เหมือนเพลงแบบร้องแล้วเหมือนจะ ชิลๆอยู่ยังไม่เหมือนจะเศร้าแต่ความจริงไม่ได้เศร้าแบบเนี้ย
อืม
<laughs> ทำนอง ความรู้สึกประมาณนั้นคือไม่ถึงกับให้กำลังใจแบบเชียร์ก็ไม่ใช่นะแต่คือเหมือนแบบ
ให้กำลังใจ ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะ พูดถึงก็ยากเหมือนกันนะเพราะความหมายมันเศร้ามากก็คือแบบคืนอันเดียวดายอยู่คนเดียว ใต้แสงจันทร์นึกถึงอดีตนึกถึงวันเก่าๆอะไรแบบนี้คือมัน
นึกถึงวันเก่าๆ ความสุขอยู่บนเมฆ
แต่คือมันเหมือนแบบ มันเหมือนแบบเป็นช่วงที่ ไม่ใช่ว่าเศร้าหดหู่เป็นช่วงที่เหมือนแบบ ก็นึกถึงอดีตนึกถึงความหลัง
อืม
เศร้าแต่ว่าก็ยัง มี วิวมีกำลังใจที่จะ เดินต่อไปอะไรแบบนี้
ครับ ไม่เศร้ามากโอเค
ตอนแรกเขาบอกมันความหมายมันเศร้าแหละถ้าเทียบนะ แต่ตอนร้องเนี่ยเขาจะร้องเหมือนแบบ ไม่ได้เศร้าไม่ได้ทำให้คนเศร้าฟังแล้วก็คือเหมือนแบบ ก็ happy ใช้ได้อยู่
อืม
ตรงไหนที่ คิดว่า ยากวะหรือว่า
อืม แบบบางทีออก เวลมูฮิเตก็ออกตามเขาได้เลยใช่ไหมครับ อารุโคอะไรสักอย่าง
ก็上を向いて歩こうแบบเนี้ย
อ๋อขออัดเสียงไว้หน่อยนะ
อาจจะอัดเลยเหรอ
ครับ อัดแบบไหน
แบบพี่ก็ไม่ค่อยชัวร์เลยคือมันก็ร้องนะจังหวะบางทีต้องครู voice ครูอะไรเขาสอนมาว่าให้จังหวะไหนอะไรแบบเนี้ย
ครับ
เพราะเดี๋ยวพี่กลัวพี่ร้องแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ตรงกับจังหวะ
เอาเป็นอ่านก่อนก็ได้ครับ
นะเอาเป็นอ่านเป็นอันนั้นแล้วกันนะ
ครับผม
上を向いて歩こう。涙がこぼれないように思い出す春の日、一人ぼっちの夜。
上を向いて歩こう。にじんだ星を数えて思い出す夏の日、一人ぼっちの夜。幸せは雲の上に、幸せは空の上に。上を向いて歩こう。涙がこぼれないように。泣きながら歩く一人ぼっちの夜。思い出す秋の日、一人ぼっちの夜。悲しみは星の影に、悲しみは月の影に。上を向いて歩こう。涙がこぼれないように。泣きながら歩く一人ぼっちの夜。一人ぼっちの夜。
เป็นเพลงนะ
ก็คือเหมือนพยายามออกแต่ละเสียงแต่ละเสียงให้มันชัดอ่ะ
อืม
แต่เขาเหมือนในถ้า original เขาเหมือนมันมีลากยาวนิดนึงใช่ไหมมันมี ลองทีละท่อนดูก็ได้เดี๋ยวพี่แก้ให้ทีละท่อนก็ได้อ่ะลองดูอ่ะ
3 4上を向いて歩こう。涙がこぼれないように思い出す春の日、一人ぼっちの夜。
思い出すすอันนี้ออกเสียงซึได้เลย
す
ซึ思い出す
思い出す
จะต่างกับไอ้ตัวซึนี่นิดนึง
す
ซึ
す
ซึ
思い出す
思
関の出す
い出す
春の日思い出す
春の日
春の日
一人ぼっちの夜
一人ぼっちの夜
มันไปถึงตรงไหนแล้วนะตรงนี้
上を
ไออันท่อนสองนะใช่ไหม
にじんだ。
上を向いて歩こう。
ยังไม่ได้ให้รู้ว่ารู้แล้วรู้ยังคะว่าเดินตรงจากไหนไปไหน ข้ามสะพาน
กลัวมันเดินไม่ทัน